ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์หรือยอดถูกใจบนหน้าโพสต์ Facebook ของเราเนาะใครที่โพสต์ไปแล้วนะครับยอดไลค์ยอดถูกใจน้อยๆก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์เขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ในคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อก็ใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือว่าเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะอ่ะเข้ามาหน้าต่างสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยเขาก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วกดสมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเขาก็จะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยเนาะหลักๆนะครับก็จะมีทาง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันแล้วก็ตรงนี้นะครับหมวดหมู่ด้านล่างตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับหลักๆเนาะเดี๋ยวผมก็จะใช้ในด้านของเพิ่มไลค์โพสต์ตรงนี้ก็แล้วกันบริการตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เราต้องอ่าลองหาบริการที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของบริการตัวที่สามก็แล้วกัน ลิงก์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกลับไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์โพสต์ที่เราอยากเพิ่มยอดไลค์ยอดถูกใจนะครับไปวางใส่หน้าเว็บไซต์กันได้เลยเนาะจำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงกันได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จำนวนหนึ่งร้อยไลค์ของเรานะครับก็ตกอยู่แค่หนึ่งบาทเองเนาะเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยเนาะก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เพื่อนนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์เขาก็จะมีอยู่สี่ช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet อั่งเปา Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมนะครับเกินห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วเขาก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์เขาจะมีมากกว่าเจ็ดร้อยกว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนว่างก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยนะครับ เว็บไซต์เขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วก็สามารถมาหาดูกันได้เลยเนาะส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วย เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับกดเข้ามาอ่านหรือกดสั่งซื้อกันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินสอบถามมาในแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย พอมาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทางเว็บไซต์เขาก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อด้วยเนาะ ก็อย่าลืมนะครับ แอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินกันได้เลย แอดมินเขาก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะ หรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมเขาก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับ แจ้งปัญหาแล้วก็เลขออเดอร์ ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้กันได้เลยเนาะ ส่วนคนที่มีรูปภาพนะครับ หรือว่าหลักฐานต่างๆ ก็สามารถกดแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นเรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลย อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูอ่ายอด ไลค์ของเราดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง อ่ะ ตอนนี้ยอดถูกใจของเราก็มีแค่ หก คนเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ หลังจากที่เรากดรีเซ็ตไปแล้วนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ขึ้นมารวดเร็วมากเลยเนาะ อ่ะ ก็ทางเว็บไซต์นะครับเขาทำการแถมยอดให้มันเล็กน้อยด้วย เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยเนาะ ส่วนคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย พอมาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะ แล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคุณเติมต่ำระดับขึ้นไปคุณนะครับ ก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้ว หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ในคลิปนี้กันได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ